สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมก็กลับมาพบกับช่องช่างกิจ DIY Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการล้างเครื่องตัดหญ้านะครับ ต่อจากEP ที่แล้วนะครับที่เรารื้อเครื่องออกมานะครับ ส่วน EP นี้เราจะทำความสะอาดนะครับ พวกคราบสกปรกคราบตะกัน สนิมอะไรพวกนี้นะครับเราก็ จะทำการล้างนะครับ ครับผม ก็นะครับ เราก็จะมาทำการล้างนะครับ พวกคราบสกปรกคราบตะกันนะครับ ที่มันเกาะ ตามพวกแท้งเสื้อสูบอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะทำการล้างออกนะครับ สูตรของผมเนี่ย ผมก็จะใช้ น้ำมันเบนซินนะครับ หรือว่าแก๊สโซฮอล์นะครับ 9195 ได้หมดนะครับ ทำการ สลายคราบก่อนนะครับ เป็น ชโลมไปก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้ น้ำยาล้าง เครื่องเซียงกงนะครับ จากพี่ๆในกลุ่มนะครับ นะครับ ยี่ห้อนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้เครดิตอะไรหรอก ก็ถือว่าช่วยๆกันไปนะครับ ในการสลายคราบผมก็ใช้มา รู้สึกว่าจะ แกลลอนที่ 4 แล้วครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ คราบหลุดออกง่ายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือแปรงนะครับ ก็จะเทน้ำมัน เบนซินนะครับ เทใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอา แปรงจุ่มนะครับ ก็ชโลมลงไปเลยครับ ชโลมให้คราบมัน สลายตัวก่อนครับ ชโลมไปก่อนครับ เทราดเลยก็ได้ครับ เทราดไปเลย ก็ใช้แปรงถูถูหน่อย ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ถูก่อน ก็ ควรที่จะใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามันก็ พวก โลหะพวกนี้บางทีมันก็มีคมมันอาจจะบาดมือได้นะครับก็ควรที่จะ สวมถุงมือป้องกันนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ก็ทำสโลมทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีนะครับเพื่อให้คราบมันเริ่ม หลุดออกนะครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำมันไม่ใช่ ใช้น้ำยาล้างเครื่อง เซียงกงนะครับ ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ หลังจาก ผ่านไป10 นาทีนะครับผมก็จะใช้ น้ำยา ล้างเครื่องเซียงกงนะครับ ฉีดพ่น นะครับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนที่มัน มีคราบสกปรกนะครับ ก็จะฉีดพ่นแบบนี้เลย ให้ทั่วนะครับ ฉีดให้มันทั่วก่อนนะครับ ก็น้ำยาตัวนี้นะครับมันก็ข้อดีก็คือมันไม่กัดมือนะครับไม่มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมืออย่างผมตอนนี้ผมก็ ไม่รู้สึกแสบอะไรนะครับ ไม่รู้สึกแสบมือหรือคันอะไรเลย นะครับ ก็ฉีดให้ทั่วนะครับ รู้สึกว่าคราบก็เริ่ม หลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำประปาน้ำเปล่านี่แหละล้าง อีกรอบหนึ่งนะครับ คราบน้ำมันนะครับก็จะหลุดนะครับหลุดออกมานะครับได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ไม่ต้องออกแรงขัดมากนะครับก็ ใช้แค่ แปรงนะครับถูๆเช็ดๆถูๆไปนะครับให้มันทั่วนะครับ ส่วนท่อไอเสียเนี่ย เราก็ล้างเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าจะเอาให้จบก็คือเราต้องเผานะครับ เพราะว่า เนื่องจากการใช้งานเนี่ย เครื่อง2จังหวะนะครับมันจะมีคราบ น้ำมัน2ทีนะครับหรือออโต้ลูปนะครับ เมื่อเกิดการเผาไหม้เนี่ยมันจะมีเขม่าเกาะในท่อไอเสียนะครับ บางทีใช้ไปนานๆเนี่ยพอ เขม่าเกาะนะครับมันทำให้ ภายในท่อมันเกิดการอุดตันนะครับทำให้ไอเสียนี่ออกมาไม่ได้นะครับ เราต้องเผาเพื่อที่เอาคราบเขม่าเก่าออก ให้หมดนะครับ อันนี้เราก็จะล้างเฉพาะภายนอกไปก่อนนะครับ ส่วนการเผาท่อก็เดี๋ยวมาดูใน EP ต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะ อัพ คลิปขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นการล้างรอบที่2นะครับที่จริงก็ ถ้าขี้เกียจขัดนะครับก็แช่ทิ้งไว้สักคืนหนึ่ง นะครับพรุ่งนี้ก็ค่อยมาล้าง ออกอีกทีหนึ่งนะครับมันก็ คราบก็จะหลุดออกได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะแช่ทิ้งไว้แล้วก็แล้วกันนะครับ แช่ทิ้งไว้ แช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะ ค่อยเอามาล้างน้ำอีกรอบนึง นะครับนี้เดี๋ยวล้างรอบที่2ก่อน นะครับแข็งฝั่ง ด้านในนะครับก็เห็นไหมฮะ ตอนที่เราเลือกมันจะเป็นคราบสีน้ำตาลไหม้นะครับก็นี่ก็ เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับแนะนำมาว่าถ้าอยากต้องการที่จะทำ ปั้นเครื่องให้มันเป็นแบบ เหมือนใหม่ ป้ายแดงนะฮะ ก็จะเอาไป ยิงทรายน้ำนะครับ ไปยิงทรายน้ำนะครับ เครื่องนี้จะ ใหม่เลยครับ เหมือนใหม่เลยเหมือนทำสีใหม่เลย นะครับผมก็ยังไม่เคยลองแต่ว่าเห็นเพื่อนๆเขารีวิวก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ลอง หาข้อมูลกันดูนะครับ นี่ก็จะเป็นน็อต นะครับ ก็มีคราบสกปรกแล้วก็ เอามาล้างเหมือนกันนะครับ ส่วนน็อตตัวไหนที่มัน ใช้ไม่ได้แล้วก็ เดี๋ยวค่อยคัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวเอามาล้างรวมเลยก็แล้วกันนะครับล้างทีเดียว ตัวไหนใช้ไม่ได้แล้วก็คัดทิ้งนะครับ ตัวไหนที่ใช้ได้แล้วก็ เอามาล้างนะครับ ก็พยายามใช้อะไร ชุดเดิมให้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการประหยัดงบนะครับ อีกอย่างคือ อะไรที่มันมาจากโรงงานเดิมของมันเนี่ย มันมีความคงทนในตัวของมันอยู่แล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะ ทนทานนะครับ เนี่ยอย่างลูกปืนเนี่ย ถ้าใช้ต่อได้ไหมมัน ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ควรที่จะเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่า ถ้าเราเน้นแบบว่าใช้ยาวๆนะครับ ของใหม่ก็ราคาหลักร้อยกว่าบาทนะครับก็ไม่แพงนะครับเราก็ลงทุนทีเดียวให้มันจบไปเลยนะครับ ไหนๆก็ทำใหม่แล้วใช่ไหมฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามารื้อหลายรอบนะครับ ผมก็จะ แช่ไว้ก็แล้วกันนะครับ แช่ไว้1 คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับมา ดูกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไง คราบมัน หลุดออกไหม เสื้อสูบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีคราบเขม่านะครับ ด้านในนะครับ ผมก็จะเอาหัวเทียนเก่านะครับ ปิดไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ เอาน้ำยาฉีดเข้าไป แช่เลยครับ แช่ทิ้งไว้นะครับ ให้มันน้ำยามัน จับคราบ สกปรกนะครับ พวกนี้นะครับ ผมก็จะฉีดพรมให้ทั่วแล้วกันนะครับ เห็นไหมเริ่มใสแล้ว เริ่มขาวขึ้นมาแล้ว ถ้ามีเครื่องฉีดน้ำนะครับ แรงดันสูงเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปแช่ไว้คืนนึงนะครับ มัน ก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ ฉีดออกได้เลยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมติดตามคลิปกันนะครับ เดี๋ยวก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ